ดาวเนปจูนเป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะลำดับสุดท้ายที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ใหญ่เป็นอันดับสี่ รองจากดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และมีมวลเป็นลำดับที่สาม รองจากดาวพฤหัสและดาวเสาร์ คำว่าเนปจูนนั้นตั้งตามเทพเจ้าแห่งท้องทะเลของโรมันเหนือ ดาวเนปจูนมีสีน้ำเงินเนื่องจากองค์ประกอบหลักของบรรยากาศผิวนอกเป็นไฮโดรเจน ฮีเลียม และมีเทน บรรยากาศของดาวเนปจูนมีกระแสลมที่รุนแรงราว สองพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิพื้นผิวอยู่ที่ประมาณติดลบ สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส ซึ่งหนาวเย็นมาก เนื่องจากดาวเนปจูนอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มาก แต่แกนกลางภายในของดาวเนปจูนประกอบไปด้วยหินและก๊าซร้อน อุณหภูมิประมาณ เจ็ดพัน องศาเซลเซียส ซึ่งร้อนกว่าพื้นผิวของดวงอาทิตย์ ยาน วอยเจอร์ สอง เป็นเพียงยานอวกาศลำเดียวเท่านั้นที่เคยเดินทางไปถึงดาวเนปจูนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ภาพของดาวเนปจูนซึ่งถ่ายได้ในลักษณะของดาว แสดงให้เราเห็นถึงจุดดำใหญ่คล้ายจุดแดงใหญ่ของดาวพฤหัส อยู่ค่อนมาทางซีกใต้ของดวงดาว มีวงแหวนบางๆสีเข้มอยู่โดยรอบ วงแหวนของดาวเนปจูนก่อนหน้านั้นค้นพบโดย เอ็ดเวิร์ด กินแนน ดาวเนปจูนมีดวงจันทร์เป็นบริวารประมาณ แปดถึงสิบสี่ ดวง และดวงใหญ่ที่สุดชื่อว่าไทรทัน ส่วนดาวดวงเล็กที่สุดชื่อว่า เอส สองพันสี่ เอ็น หนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า เออร์เบียง เลวิเย่ คำนวณว่าต้องมีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งรบกวนการโคจรของดาวยูเรนัส จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า โจฮัน จีกาเลน นักดาราศาสตร์ชาวเยอรมัน แห่งหอดูดาวเบอร์ลิน ได้ค้นพบดาวเนปจูนในตำแหน่งใกล้เคียงกับผลการคำนวณดังกล่าว วงแหวนของดาวเนปจูนมีความสว่างไม่มากนัก เพราะประกอบไปด้วยอนุภาคที่เป็นผงฝุ่นขนาดประมาณ หนึ่ง ไมโครเมตร จนถึง สิบ เมตร เช่นเดียวกับวงแหวนของดาวพฤหัสและดาวยูเรนัส ซึ่งนักดาราศาสตร์สำรวจพบระบบวงแหวนของดาวเนปจูนเป็นครั้งแรกในช่วงทศวรรษที่ หกสิบ และในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ยานวอยเจอร์ได้บินผ่านเข้าไปใกล้ดาวเนปจูน และบันทึกภาพส่งกลับมายังโลก ทำให้นักดาราศาสตร์พบว่าดาวเนปจูนนั้นมีวงแหวนล้อมรอบด้วยกันถึง ห้า วง วงแหวนของดาวเนปจูนได้แก่ วงแหวนอดัม วงแหวนอาราโก วงแหวนลัสเซล วงแหวนเลวิเย่ และวงแหวนกาเลอร์ นอกจากนั้นยังมีวงแหวนที่จางๆมากและยังไม่มีชื่ออยู่อีกหนึ่งวง ที่อยู่วงโคจรเดียวกันกับดวงจันทร์ กาลาเทีย และยังมีดวงจันทร์บริวารของดาวเนปจูนอีกสามดวงก็คือเนแอด ทาเลสซา และดิสพีนา ที่มีวงโคจรอยู่ภายในระบบวงแหวนเช่นเดียวกัน วงแหวนของดาวเนปจูนไม่สามารถที่จะมองเห็นผ่านทางกล้องโทรทัศน์ขนาดเล็ก แต่ด้วยการค้นพบครั้งแรกในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นักวิทยาศาสตร์ได้สังเกตดาวเนปจูนผ่านทาง กล้องโทรทรรศน์ขยายขนาดใหญ่ ซึ่งเห็นว่าวงแหวนบางส่วนและดาวเนปจูนนั้นมีการกระพริบ จนกระทั่งคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ยาน วอยเจอร์ สอง บินผ่านเข้าไปใกล้ดาวเนปจูน และบันทึกภาพส่งกลับมายังโลก ปรากฏว่าวงแหวนของดาวเนปจูนประกอบไปด้วยวัตถุเล็กๆ สีมืด คล้ำ กระจายเป็นวงรอบดาวเนปจูน วงแหวนบางส่วนเล็กและบางจนไม่สามารถที่จะสังเกตเห็นได้จากโลก สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฝุ่นที่เกิดจากเศษดาวเคราะห์พุ่งชนดาวบริวารของดาวเนปจูนจนฟุ้งกระจาย และถูกดาวเนปจูนดึงดูดไว้กลายเป็นส่วนประกอบในวงแหวนภายหลัง นักดาราศาสตร์พบว่าดาวเนปจูนมีวงแหวนล้อมรอบถึง ห้า วง ซึ่งขนาดวงแหวนของดาวเนปจูนประกอบไปด้วยอนุภาคที่เป็นฝุ่นผงขนาดเล็กจนถึงขนาดประมาณ สิบ เมตร วงแหวนชื่อกัลเลอร์มีรัศมี สี่หมื่นเก้าร้อย ถึง สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย มีความกว้างของวงแหวน อยู่ที่ สองพัน กิโลเมตร มีความลึก ศูนย์จุดหนึ่งห้า กิโลเมตร วงแหวนเลวิเย่มีรัศมี ห้าหมื่นสามพันสองร้อย มีขนาดความกว้าง หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตร มีความลึก ศูนย์จุดเจ็ด กิโลเมตร วงแหวนแลสเซลมีรัศมีอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย กิโลเมตร มีความกว้าง สี่พัน กิโลเมตร และมีความลึก ศูนย์จุดสี่ กิโลเมตร วงแหวนอาราโกมีรัศมีมากกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย กิโลเมตร ความกว้าง น้อยกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร วงแหวนอดัมมีรัศมีอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสองพัน กิโลเมตร มีความกว้าง สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลเมตร และความลึก ศูนย์จุดสี่ เมตร